ถ้าคุณต้องการระดับอิสรภาพทางการเงินแบบเร็วๆ แล้วไปใช้ชีวิตแบบเดินลงเขาเร็วมากเลย เดินขึ้นเขาแป๊บเดียวแล้วลงเขาเร็วมาก แปลว่าอะไร แปลว่าคุณต้องออมแบบสุดๆ แล้วก็ได้ผลตอบแทนแบบสุดๆ และมันทำได้ยาก และก็มีความเสี่ยงด้วย เวลาผม present หน้านี้เนี่ย แล้วก็บอกว่า เฮ้ย พวกเราอยากจะเกษียณตอนอายุเท่าไหร่ ไม่มีใครในห้องตอบเลยว่าจะเกษียณหลัง 40 ทุกคนอยากเกษียณด้วยตัวเลขที่นำหน้าด้วยอายุ 3 คนแต่ละคนนะครับ เวลาท่านไปเจอลูกค้าหรือไปเจอ prospect หรือเจออะไรเนี่ย ผมจะบอกให้ว่าท่านจะเจอคน 3 กลุ่มนี้ฮะ กลุ่มที่ 1 นะ เป็นกลุ่มที่ใน100คนท่านจะเจอไม่ถึง 1 คน กล่าวคือคน 1 คนนั้นน่ะเป็นคนที่บ้านรวย มีมรดก หรือว่ามีรายได้สูงมากๆ แล้วเขาบอกว่าลงทุนเหรอ ลงทุนทำไม เพราะว่ารายได้เขาเงินเดือนเขา 200,000 300,000 หรือเขามีมรดกเจ้าคุณปู่เจ้าคุณย่า เยอะมาก ด้วยเหตุนี้เขาขอผลตอบแทนที่คาดหวังแค่ประมาณ 1-3% ก็พอ คนกลุ่มที่ 2 คือออมเพื่อวัยเกษียณ คน 100 คนที่เราเจอ white collar เนี่ย หรือคนที่ส่งพพ90พพ91นะครับ ให้กับส่งรายได้ส่งภาษีทุกปีเนี่ย คนกลุ่มนี้คือกลุ่มที่ออมเพื่อวัยเกษียณ ในประเทศไทยต่ำๆก็มี 11 ล้านครับ 11 ล้านคนตรงนี้คือคนที่จะต้องออมเพื่อวัยเกษียณครับ คนกลุ่มนี้ควรจะมีผลตอบแทนที่คาดหวังประมาณ 6-8% ในที่นี้คือกองทุนไง กลุ่มที่2เนี่ยคือคน 95% 95% คือคนกลุ่มที่2ฮะ มาที่กลุ่มที่ 3 กลุ่มที่ 3 คืออิสรภาพทางการเงินเร็วๆ กลุ่มนี้ขอผ่านไปเร็วๆ เพราะอะไร ส่วนใหญ่ถ้าท่านไปคุยกับเด็กนะ ผมไปบรรยายเรื่องการเงินเมื่อไม่เกิน 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ที่มหาลัยแห่งหนึ่งนะครับ เวลาผม present หน้านี้เนี่ย แล้วก็บอกว่า เฮ้ย พวกเราอยากจะเกษียณตอนอายุเท่าไหร่ ไม่มีใครในห้อง ตอบเลยว่าจะเกษียณหลัง 40 ทุกคนอยากเกษียณด้วยตัวเลขที่นำหน้าด้วยอายุ 3 กว่าๆทั้งนั้น ค่าเฉลี่ยคือ 35-38 คุณเคยได้ยินคำว่า FIRE ไหม FIRE FIRE ที่แปลว่าไฟนะ แต่มันเป็นตัวย่อ มันมาจากคำว่า Financial Independent Retire Early แปลว่าเกษียณเร็ว เอาคนรุ่นผมนะคำว่าเกษียณไวนะ 55 early retire 50 early retire แต่สำหรับเด็กถ้าบอกเกษียณเร็วนะ เขาเรียกว่าเกษียณไวไฟลุก มันก็เลย FIRE ไง FIRE นะครับ ถ้าคุณต้องการระดับอิสรภาพทางการเงินแบบเร็วๆ แล้วไปใช้ชีวิตแบบเดินลงเขาเร็วมากเลย เดินขึ้นเขาแป๊บเดียวแล้วลงเขาเร็วมาก แปลว่าคุณเดินขึ้นเขาแป๊บเดียว ถุงเงินมันต้องใหญ่แล้วถูกไหม เพื่อให้เพียงพอการเดินลงเขาแล้วไปตายข้างล่างใช่ไหม แปลว่าอะไร แปลว่าคุณต้องออมแบบสุดๆ แล้วก็ได้ผลตอบแทนแบบสุดๆ อันนี้ไม่ใช่มาตรฐาน และมันทำได้ยาก และก็มีความเสี่ยงด้วย